สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight คลิปนี้ คลิปนี้ก็คือ skin ใหม่ของ Leatherface มันมาขายแล้วเว้ย มันขายเมื่อคืนประมาณห้าทุ่ม แล้วผมก็ได้ทำการซื้อแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบซื้อไวมากๆนะครับผมชุดเนี้ยราคาจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาท ชื่อชุดจะมีชื่อชุดว่าสตรีสูงวัยเว้ย ทุกคนมาดูเนี่ย ชุดมันจะเป็นชุดสีชมพู แล้วก็มันจะมีผ้ากันเปื้อนเออเหมือนเขาเหมือนเขาแบบว่า roleplay เป็นแบบผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาแต่งตัวเอาหน้ากากของผู้หญิงเนี่ย อันเนี้ยมันคือหนังเว้ย มันคือหนังของหญิงแก่เขาไปล่าคนมาแล้วเขาก็แบบไปตัดหนังหน้าแล้วเขาก็มาเย็บเย็บเย็บเป็นหน้ากากอะโคตรจะน่ากลัวเลย แล้วก็มีมีเอาผมมาด้วย เอาผมมาแปะคือแบบหัวหย่อยแบบฟูฟูเลย แล้วตรงนี้มันมีหัวล้านคืออะไรวะเนี่ย ตรงนี้มันเหมือนจะแบบมันจะมีแผลเป็นว่ะตรงเนี้ยเออมันอาจจะเอาค้อนทุบหัวผู้หญิงแล้วมันแบบเกิดรอยแผลเป็นแล้วทรงผมผมมันอาจจะหายไปเว้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคก็อาวุธจะเป็นค้อนครับค้อนนี้ชื่อว่าขยี้มื้อเย็นท่อนไม้โหดๆเมื่ออาหารกำลังวิ่งหนีก็เอาไว้ทุบ อาหารกำลังวิ่งหนีนี่คือคนใช่ไหมวะน่ากลัวนี่มันมนุษย์กินคนแบบแท้ๆเลยนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมเลยดีกว่าว่ามันจะเท่สักแค่ไหนกันเชียวกับไอชุดสีชมพูแล้วก็มีค้อนผู้พิพากษาผมว่ามันแบบน่ารักใช้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย เอาละครับด่านร้านค้าชั้นต่ำเอ้ยก็ได้อยู่นะด่านเนี้ยโอเคมา เรามาดูว่าค้อนมันจะน่ารัก <laughs> เฮ้ยผมชอบค้อนอันใหม่ว่ะมันเป็นค้อนไม้อ่ะอันเก่ามันจะเป็นค้อนเหล็กเว้ยอันนี้แบบเป็นค้อนไม้ดูแบบเป็นผู้พิพากษาในชั้นศาลที่จะมาลงโทษผู้รอดชีวิตเราเป็นมนุษย์กินคนขอกินหน่อยดิใครเนี่ย น้องเมกน้องเมกน้องเมก โดน อุ้ยลืมกดโอ้โหโอ้โหเพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่นไงลืมกดคลิกขวาอะไรกันครับอะไรกันครับ ลืมกดคลิกขวาต่อได้ยังไงเนี่ยตื่นมาก็เล่นเลยไม่ไหววะ อาจจะต้องทิ้งไปก่อนนะครับคนนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนปั่นนะ เครื่องขาวเครื่องขาวเราปล่อยก่อน นี่นี่ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน มันต้องใช่แล้วเอ้าวิ่งหนีไปไหนเจ๊ก เจ๊กวิ่งหนีเกินเจ๊กวิ่งหนีเกินมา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  โอ้โหยดักสตันเลยว่ะ ไม่ไหวว่ะ ตื่นมาเออไปหมดแล้วกู พี่จะมาลงโทษ พี่จะมาลงโทษ โอ้โหไม่ทันอะไรกันครับสองไม้แล้ว โอ้โหหนึ่งเครื่องยังไม่ได้ตีใครเลยผมว่าผมแย่แล้วว่ะ ผมว่าผมแย่แล้วเฮ้ยตรงนี้มีแผ่นไม้อีกอ่ะโอ้โหจุกนานเลยปล่อยก่อน ปล่อยก่อนเราต้องเอาคนปั่นก่อนนะครับ โดนพับไม้ไปสองไม้แล้วมันไม่น่ากลัวหรือไงเนี่ย skin เนี้ย มา สามหุยใช้มาเยอะอยู่นะ late late game ผมว่าน่าจะได้อยู่ late late game ผมว่าน่าจะได้อยู่แหละ โอ้โห ถามจริงๆอ้าวได้ได้ ได้ดี โอ้โหไม้เยอะชิบหายขอร้องล่ะขอร้องล่ะ ทำไมไม้มันเยอะเกิน หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามโอ้โหโดนพับไม้อีกแล้วโอ้โอ้ นี่เธอนี่เธอจะแพ้แผ่นไม้อย่างนี้ไม่ได้นะ Leatherface เอาหน่อยดีเอาหน่อยดีอย่าไปยอมโอ้โหกระโดด ผมว่าน่าจะสองเครื่องน่าจะตีใครไม่ได้อะจังหวะเนี้ย โดน อ๋อ อ๋อ เอ้ยตรงนี้มันบั๊กเอ้าเจ๊กตรงนี้มันบั๊กมาได้แล้วได้โดนอะโดนอะ โอ้โหตั้งนานแต่แผ่นไม้ตรงบ้านเล็กอะไปหมดแล้วอะ อุ้ยปั่นไวเกินขอร้อง อย่าพึ่ง ผมว่าผมแขวนคนละสามครั้งไม่ได้แล้วครับ มันมันไม่กลัวผมแล้วตอนเนี้ยพวกเนี้ยมีไม้บ้านเล็กอยู่นะ มันเริ่มที่จะไม่กลัวผมแล้วมีคนวิ่งไปช่วย โอ้ มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ทำไมมันแบบพับไม้รัวๆกันอย่างนี้แล้วมันรอด ผมไม่เข้าใจ ไม่กระโดดก็ต้องกระโดด โดดละ ช่วงแรกแม่งได้แบบ ไม้คือแบบแม่งพับไปโคตรเยอะแล้วแม่งปั่นไว มันเหมือนแบบ อุ้ยใครอะ ไม่มีไม่มี ดูดิมันไม่กลัวเลยมันย่อใส่ด้วยเกินไปเกินไป เกินไปเกินไปถ้าไม้บ้านเล็กหมดอะผมว่าตรงนี้จบ ตรงนี้น่าจะจบแล้ว รอพับไม้เหรอไอ้หนู รอพับไม้เหรอ ได้ดิครับ อุ้ย จะเลื่อยเราไม่อยากจะตีเราจะเลื่อย เฮ้ยมีคนไปช่วยว่ะ เราต้องโซนเครื่องตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วรู้สึก เอาไว้ชุดฟ้าเนี่ยแหละ ไอชุดฟ้าน่าจะรอบสอง วิ่งไปกระโดดวะ มีตายยากหรือเปล่า โห เฮ้ยกระโดดไปมาเป็นจิงโจ้น่าจะโดนจับตูดปะ โอ้ย เชื่อละแม่งไล่ไม่ทันอ่ะแม่งมาปั่นโคตรไวเลยเริ่มแรกโดนปะเปไม้รัวๆแล้วแม่งแบบไล่ไม่ได้เลยเกินไป เฮ้ย เฮ้ยกว่าจะได้ คือถ้าเธอไม่ใช้ไม้อะเธอก็โดนเราเลื่อย เฮ้ยตรงนี้เครื่องจะปั่นเสร็จแล้ววะไอเนี่ยใช้ไม้เปลืองอยู่นะ อุ้ยใครอะใครอะใครอะใจเย็นใจเย็นไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่ม ไอ้นุ่มไอ้นุ่มใจเย็น โดนเลื่อยนะเอ้าเอ้าเอ้า ไอ้หนุ่มใจเย็นก่อนไอ้นุ่มไอ้นุ่ม เอ้ยเลื่อยไป มาอุ้ย ตรงนี้คือเครื่องจะปั่นเสร็จแล้วครับต้องรีบกระทืบก่อน ผมเอาตายได้นะนะไอ้สองคนใต้ดินอะ อีกคนนึงเขาปั่นอยู่ทางไหนเอ่ยมันเหลือแค่สองเครื่องเองอะ มันฮิวครับมันฮิวมันฮิวมันฮิว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่าผมรู้ตำแหน่งแล้ว น่าจะได้อยู่นะ มาใช้ไปแล้วด้วยตรงเนี้ยไอ้หนุ่มน้อยตายตายตายหนึ่งสองสามสี่ ตายอยู่ดี เนี่ยถ้าผมเฝ้าตรงนั้นไว้อะผมแบบสบายเลยชนะแล้ว เอาไปแฝน แต่ผมแบบใจดีเกิน ให้โอกาสได้ช่วยกันเนี่ย เราเสียโอกาสในการชนะไปแล้วนะเว้ยแต่เราไม่สนแต่เราไม่สน เราคือ เราคือคุณผู้หญิงชุดสีชมพู เฮ้ย เนียนหรือเปล่าเอ่ย ต้องดูเครื่องนี้ไว้ดีๆครับมันจะเฮ้ยตรงนี้คนเต็มไปหมดเลยอะ จะเอ๋แงน มันหลบได้จริงๆเหรอในตู้กับ Leatherface อะ กระโดดลงมาสวย มันหลบไม่ได้ เครื่องปั่นไฟในบ้านใหญ่นะครับ แล้วก็อีกสองคนนั้นแขวนคนละรอบจะตายแล้ว เราต้องปกป้องเอาไว้เราต้องปกป้องเครื่องนี้เอาไว้ เราต้องปกป้องเครื่องนี้เอาไว้ เจ๊กไปไหนวะ หยุดซะนะนิสัยที่แบบสตันฆาตกรได้แล้วแบบ ย่อๆอ่ะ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  นาทีหนึ่งยังคนเนี้ย อุ้ยหมายโคตรเยอะเลย เธอทำบุญด้วยอะไรเธอถึงได้แผ่นไม้เยอะขนาดนี้แต่หมดแล้วแหละ ยอมให้จับซะดีๆยอมให้จับซะดีๆเอาไปค้อนผู้พิพากษาของจังหวัด <laughs> กูพูดไม่ถูกแล้วมาแขวนก่อนตายครับตายตาย นี่ไง คนเดียวล่อไม้ไปประมาณยี่สิบแผ่น เขาน่าจะปั่นกันอยู่ครับแน่ๆเลยอะแน่ๆเลยแน่ๆเลยมาแล้วเอ้า เข้าตู้ทำอะไร เข้าตู้ทำอะไร อืมชนไปหนึ่งที ตายนะเว้ยเข้าตู้อย่างเงี้ย ตายนะเอาเอา สวยสวย เขามีแทงหลังอยู่นะเนี่ย ไอ้เอ้ยคนหนึ่งคือใครวะ เจคหรือเปล่ามันมีเจคสองตัว อุ้ยโหปั่นเครื่องไกล จะได้ออกประตูหรือเปล่านะหุยผมลืมเอาโมลิมาทุกคน โอ้โห ทำคลิปรีวิว skin แต่ไม่ได้เอาโมลิมา ขอโทษขอโทษลืมอีกแล้วลืมทุกทีเลย เจอแล้วเป็นตัวเลย <laughs> ไม่มีไม้แล้วตาย หมด มา ผมขอโทษผมขอโทษจริงๆคือแบบผมลืมหยิบโมลิมาอีกแล้วปกติผมแบบไม่ค่อยได้ใช้โมลิไง ผมก็เลยไม่ได้หยิบมาแต่ลืมไปว่าคลิปนี้มันแบบรีวิว skin น่ะ อะไรกันนะครับ แขวน ผมชอบตรงอาวุธมันนะอาวุธมันแบบเท่ดี ต้นเกมเราโดนเปไม้ไปเยอะครับมันก็เลยแบบมันยังตีใครไม่ได้แต่ว่าพอ late game แล้วมันแบบ มันก็ทีเดียวล้มอ่ะพอมันไม่มีอะไรมาบังตัวเองแล้วอ่ะ เดี๋ยวจัดอีกสักหนึ่งเกมเอาโมลีไปด้วย รอบนี้คือแบบไม่ได้ใช้โมลีเลยโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า เอาละครับรอบนี้ผมไม่ลืมที่จะเอาโมลีมาด้วยว่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันแบบ จะน่ากลัวแค่ไหนมาโมลีแดงเลยนะเว้ยเราจะได้ดูหลายๆรอบไงโมลีแดงไปเลยตรงนี้มีคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอเลยผมเจอเลยผมเจอเลย ผมไม่สนผมไล่หมดเพราะว่าผมมีโมลีแดงนะมันแบบมันไม่ต้องสนแล้วเครื่องไหนจะเป็นเครื่องขาวเครื่องส้ม เพราะเราโมลีได้เลย อุ้ยเอ้า สตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย เออ จัดไปก่อนหนึ่งคนเอาไปแขวน ผมเปลี่ยน perk ด้วยนะครับเวลาที่ผมเอาโมลิมาเนี่ยผมจะใช้ perk Whisper ไล่คนเลย เมื่อกี้เว้ยเมื่อกี้เดี๋ยวนี้มันมีคนอีกหนึ่งคนแต่เราไม่สนแล้วเราต้องไล่ล่าต่อเลย add-on ผมก็เปลี่ยนใหม่ด้วย add-on เป็น add-on พุ่งสองอันเลย เฮ้ย Whisper ไม่เด้งว่ะ แสดงว่าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นั่นไงจริงๆเดวิดเดวิดอุ้ยเมเทพ กันหน้าต่างไปหนึ่งทีก่อน ต้องพับแล้ว อุ้ย เกือบเกือบโดนหน้าเกือบโดนหน้าอันหล่อเหลาเฮ้ยไม่ใช่ดิ เป็นหน้าผู้หญิงนี่ว่า หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้โหโคตรไกล ทุกคนดูดิ add-on ที่ผมเอามามันพุ่งโคตรแรงอ่ะ พุ่งไกลมาก มา เมื่อกี้เดวิดคือผมรู้เลยมันมันไม่มองหลังเลยครับหน้ามันตรงมันแบบจะกระโดดอย่างเดียวเลยอะ ข้างหน้ามีอีกาบิน อีกาบินกลับเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเหมือนเห็นเงาอะหรือเปล่าวะ เฮ้ยช่วยกันไวเกิน เหมือนเห็นเงาของผู้ชายอะเฮ้ยผมคิดไปเองนี่หว่า คิดไปเองคิดไปเอง Whisper ดับหมดแล้วกลับไปที่เดิมก่อนตอนนี้เราสามารถ mori ได้สองคนแล้วเฮ้ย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 เกินเกินไปเกินไปอาหาวิ่งมาหาวิ่งมาหาอย่างนี้ต้องการอะไรจ๊ะ ต้องการอะไรเอ่ย มาทุกคนผมจะโมลีให้ดูดีกว่า วู้ เธอใช้ตายยากหรือเปล่า อึดอืมเธอใช้ตายยากสินนะมาเลยครับทุกคนมาโมลีกันดีกว่า อ๋อมันมองไม่เห็นนะมันต้องเป็นมุมมองผู้รอดชีวิตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเลือด ทำไมแผ่นใหม่เลือดมันแบบกระจายขนาดนี้วะเลือดมันสมจริงกว่าเดิมอีกอะเลือดพุ่ง เลือดกระสูด โห add-on พุ่งสองอันก็ดีนะครับ อ๋อคนนี้โมลิได้แล้วไปเดี๋ยวจับน้องเขาไปแบบโมลิ ตรงที่มันแบบโล่งๆจะได้เห็นเลือดชัดๆมา มาเลยมาเลยมาเลย ดูผ้ากันเปื้อนดิ อุ้ยน่ากลัวเกินอุ้ยอุ้ย อุ้ยแพทใหม่ แพทใหม่แม่งเลือดแม่ง กระจายมากๆสะใจจัดเอ้ยตรงนี้เหมือนมีรอยเท้าเลยไหมอ่ะอ่าได้ได้เจอกันแล้ว เฮ้ยคนนี้จุกเป็นอยู่คนนี้จุกเข้มคนนี้จุกเข้มแต่หน้าต่างโดนกั้นไปแล้วนะครับ โอ้โห ยืนรอพับเลยเหรอ ไม้หมูไม้หมูยังมีไม้อยู่ยังมีไม้ให้ใช้อยู่ คนนี้จุกได้อยู่เนี่ยคนเนี้ย ทันปะวะ เอ้ยโดน เก็บชาร์จ แล้วก็เลื่อย อืม เฮ้ย เขาปั่นไฟเสร็จต่อหน้าต่อตาเราเลยเหรอเนี่ย ไม่มีรอยเท้าครับเฮ้ยมีมีไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย ไป ในที่สุดก็เจอกัน ต้องพับแล้ว เปไม้ซ้ายขวา เร็ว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 ต่อคิวต่อคิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วต้องใช้ไม้ทั้งหมดเลยครับตอนนี้ ต้องรีบใช้ต้องรีบใช้ อุ้ย กดขี้ขวาไม่ทันอีกแล้วอะ ในที่สุด ในที่สุดก็ล้มจนได้ คือตอนที่ผมเล่น Leatherface อ่ะ การที่ผมจะกดนะเว้ย ครั้งแรกอ่ะ รอให้มันเลื่อยไปสี่ครั้ง แล้วก็กดคลิกขวาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งต่อไปสองครั้ง แล้วก็กด มันจะเป็นประมาณนี้ นับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย อย่างนั้นเราก็ใช้แบบสี่ สาม สามอ่ะ ให้ทุกคนนับเอาอ่ะ แต่บางทีสามมันก็ไม่ทันนะ จังหวะที่สองอ่ะ แต่ครั้งแรกอ่ะ ยังไงมันให้มันปาดสี่ครั้งก่อนเว้ย อุ้ยมีท่ออ่ะผมปล่อยแล้วกันหนึ่งคน โอเคนี่ เวลากดคลิกขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดอีกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม อ่ะ ทำไมท่อไม่เปิดวะ เฮ้ย ไม่หนีลงท่อด้วย เกินไป เกินไป กระทืบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ กด หนึ่ง สอง สาม กด หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ สาม สาม ไป เฮ้ย นึกว่าแผนการเล่นฟุตบอล ในแต่ละ add-on มันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ใครแบบว่าใช้ add-on อันไหนก็นับดูว่ามันจะต้องกดจำนวนครั้งที่มันปาดเนี่ย มันต้องเท่าไหร่ ถ้าเราเปลี่ยน add-on มันอาจจะ มันอาจจะไม่ใช่ สี่ สาม สาม มันอาจจะเป็นอย่างอื่น ประมาณนี้ skin ใหม่ผมชอบค้อนอะแต่เสียดายที่ว่าเกม Dead by Daylight อะเวลาที่เราซื้อ skin มาใส่แล้วอะมันจะไม่เห็นหน้ากับตัวของเราเอง มันไม่เหมือนเกมแบบ ถ้ามันเกมที่มองเห็นทั้งตัวเราซื้อ skin มาอย่างผู้รอดชีวิตอะมันจะมันจะคุ้ม เพราะว่าเราสามารถมองเห็นตัวละครเราทั้งตัวเลยแต่เนี้ยมันเห็นแค่อาวุธโอ้ย โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัว Leatherface ตัวเนี้ยมันถือว่าเก่งนะครับ ถ้าเราเล่นดีๆอ่ะตัวเนี้ยถือว่าเก่งมากๆเลย มันมาแทนฮิบิลี่ที่ตอนนี้ฮิบิลี่มันไม่มีคนเล่นแล้ว ใครที่อยากเล่นตัวเลือกก็ก็ผมแนะนำให้เล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับ มันก็เล่นง่ายกว่าฮิบิลี่แล้วก็ตอนนี้ก็เก่งกว่าด้วย โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย